สวัสดีคนดูทุกคนด้วยกันนะ วันนี้มาอยู่กับผมมิติที่ สิบหก และวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติตัวละครที่มีชื่อว่า Diva ครับนะ เอ๊ะเดี๋ยวเราจะทำเสียงนี้ทำไมเออกลับเป็นเสียงปกติดีกว่า โอเค Diva ก็คือหรือคือมิคุแต่เป็นมิคุเวอร์ชันที่ dark ขึ้นมาหน่อยนะ ไม่หน่อยหรอก dark สุดๆเลย นะซึ่ง Diva จากโปรเจกต์ Diva Deep Blue นั้นเป็นโปรเจกต์ fan-made ของ คนหนึ่งครับนะ ถ้าสงสัยใครก็ผมก็ลืมไปแล้วนะว่าเขาชื่ออะไรโอเค ซึ่งเป็นการนำเอาตัวละครวอคโรวอครอยมาสร้างเป็นเนื้อเรื่องให้มัน dark ขึ้นครับนะ ซึ่งเป็น fan-made นั่นแหละ โอเค แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของ Diva ขอมาพูดถึงรูปร่างลักษณะหน้าตาของ Diva กันนะ Diva นั้นรูปร่างลักษณะหน้าตาก็จะคือมิคุใช่มิคุทุกเหมือนมิคุทุกอย่างเลย แต่ต่างกันที่สี นะ สีก็จะโทนแบบเข้มๆนะปกติมิคุจะเป็นสีผมแบบ ฟ้าอมเขียวๆนะ แต่ Diva จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแบบเข้มเลยครับนะ สีน้ำเงินแบบอมม่วงเข้มๆนะ แล้วก็ ตัวละคร Diva ก็จะมีรอยดำๆเป็นรอยแผลตรงหน้าครับนะ ที่หายไปซีกหนึ่งนะ แล้วก็ จะ มีขนาดที่ตัวใหญ่มากกว่าโวคารอยตัวอื่น แล้วก็น่าจะขยายน่าจะตัวใหญ่มากกว่าฮัตสึเนะมิคุปกติเราเห็นด้วยครับนะ โอเค แล้วทีนี้เราจะไปพูดถึงลักษณะนิสัยของ Diva กันนิสัย ลักษณะนิสัยของ Diva โดยปกติแล้วจะเป็นคนที่เย็นชานะ ดูรู้สึกเศร้าเจ็บปวดตลอดเวลานะ แต่ว่าบางทีก็ จะมีมุมที่อ่อนโยนบ้าง เช่น เมื่อตัวละคร พูดถึงตัวละครอากิตะเธอก็จะแสดงความเป็นห่วงความเมตตาบางครั้งถึงแบบยังมีความรู้สึกที่เย็นชาเหมือนเดิม แต่ก็ ยังมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยอยู่เหมือนกันครับนะ โอเค แล้วต่อไปเราจะมาเล่าเรื่องประวัติของ Diva กันนะว่า backstory เธอเป็นยังไงบ้างต้น จุดเริ่มต้นของ Diva นั้นเกิดมาจากเพลงที่มีชื่อว่า Triple Baka ซึ่งเป็นตัวละครโวคารอยสามตัวที่มาร่วมร้องเพลงกันนะ ซึ่งก็จะมีตัวแรกเลยฮัตสึเนะมิคุ อากิระเนรุ แล้วก็ คาซาเนะเตโตะครับนะ ซึ่ง หลังหลังจากเพลงนั้นมิคุก็เริ่มรู้สึก ถูกบดบังโดยเตโตะและชื่อเสียงของเธอก็เริ่มเลือนหายไป ซึ่งเธอรู้สึกว่าโดดเดี่ยวทอดทิ้ง และเริ่มตั้งคำถามว่า เธอถูกนำไปใช้อย่างไรและเพื่ออะไร จาก เพลง Triple Baka ได้ออกไปนะมิคุก็เริ่มรู้สึกว่าเธอนั้นถูกบดบังจากโวคารอยสองตัวก็คือไอเทตุกับเนรุครับนะ ว่าเธอนั้นรู้สึก ถูกลืม ถูกบดบัง และเริ่มรู้สึกคุมตัวเองไม่ได้ เริ่มแบบทำร้ายตัวเองนะครับนะ คือที่เธอมีแผลก็คือเธอทำร้ายตัวเองนะ และที่มีแผลตรงหน้าก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอไป ชนกับอะไรสักอย่าง ชนกำแพงหรือ หน้าไปขูดอะไรสักอย่างนะจนมันเป็นแผลแบบอย่างนั้นครับนะ แล้วก็หลังจากการที่เธอทำร้ายตัวเองทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ปกติ แต่ดูสร้างขึ้นโดย โพซีลาอิน เออไอ้ว่ากูกูกูขึ้นให้แล้วกันนะกูขี้เกียจอ่านกูอ่านไม่ออก นะคือมันจะเป็นเหมือนกระเบื้องลายแบบเฉพาะของมันเองครับนะคือ ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเหมือนแบบไงไม่ใช่มนุษย์แล้วก็เป็นเหมือนเออสิ่งของหรือตุ๊กตาสักอย่างนะ อ่าหลังจากนั้นเธอก็รู้สึกว่าอยากจะ เอาความเจ็บปวดและความบิดเบี้ยวของเธอนั้นอ่ะไปแบ่งให้กับคนอื่นครับนะใช่ซึ่งเธอก็คิดจะ ไปไล่เก็บคนอื่นครับนะผู้ชายคือจะไล่กดปุ่ม shutdown คนอื่นนั่นแหละ อ่า โดยผมจะสรุปโดยรวมแล้วกันนะทั้งหมดที่เธอไปไล่กดปุ่ม shutdown คือมันไม่เหลือสักคนอ่ะ เออนั่นแหละหลังจาก ที่เธอไปไล่กดปุ่ม shutdown คนอื่นเธอก็พบว่าคนอื่นที่เธอไปไล่กดปุ่ม shutdown นั่นอ่ะ เออเขาไม่ตายแต่ว่าเหมือนกลายเป็นอะไรสักอย่างนะ ที่เป็นพวกเดียวกับเธอครับนะ คือ Diva เขาไม่รู้ว่าเธอมีพลัง แบบเหมือนไงแบบจะเรียกชุบชีวิตนะเพราะว่าเวลาเธอไปกดปุ่ม shutdown ใครแล้วคนนั้นก็จะ ฟื้นกลับมาแต่ว่าจะฟื้นกลับมาแบบเป็นเหมือนลูกน้องของ Diva นะ นั่นนั่นก็แหละ นะนี่ก็จะเป็น เซ นี่จะเป็นเรื่องราวของ Diva ครับนะคือผมสรุปแบบโดยย่อเอานะคือจริงๆมันมีมากกว่านี้แหละแล้วก็ยังมีเนื้อเรื่องที่ยังไม่เปิดเผยด้วยบางส่วน ก็ บทสรุปสุดท้ายสุดท้าย Diva ก็กลับไปเป็นไอดอลเหมือนเดิม ก่อนจะจบคลิป Diva มีอะไรบางอย่างอยากจะบอกคุณด้วย
ทุกคนรู้ว่าฉันเย็นชา แต่ไม่เคยรู้จักฉันเธอร้องไห้คนไม่ไปแล้ว